สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ ร้อยหนึ่ง Ep สิบสอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทบาทของครอบครัวในวันที่หัวใจอ่อนแรงค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเอ่อในวันที่เราเหนื่อยๆท้อๆหรือเครียดเนี่ย การมีครอบครัวอยู่ข้างๆ มันสำคัญยังไง และมันช่วยใจเราไว้แบบไหนบ้าง โดยดูจากข้อมูลงานวิจัย แล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ มาลองแกะกล่องความรู้นี้กันเลยนะคะ จากงานวิจัยที่เราไปเจอมานะคะ มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมาก คือเรื่องการรับรู้ว่าเราได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว
อ๋อครับ ที่เรียกว่า perceived family support หรือ พี เอฟ เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี เอฟ เอส ซึ่งงานวิจัยเขาชี้ชัดเลยนะคะว่า ความรู้สึกเนี้ยค่ะ มันส่งผลดีมากๆเลยต่อสุขภาวะทางใจโดยรวมของเรา
ครับ
ทั้งเรื่องอารมณ์สังคมแล้วก็จิตใจเลยเหมือนเป็นเอ่อแหล่งพลังงานสำรองให้เราเลยค่ะ เวลาเจอเรื่องที่เครียด
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการรับรู้หรือ perceived support เนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าบางทีแค่ความรู้สึกว่าเออเรามีคนอยู่ข้างๆเสมอนะ
อืม
พวก social support theory หรือ family system theory ที่บอกว่าครอบครัวเนี่ยให้ความรู้สึกพื้นฐานที่สำคัญมาก
ค่ะ
ทั้งความรู้สึกปลอดภัย ความรัก การยอมรับอะไรพวกนี้ครับ
อืม สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งมันจำเป็นต่อการพัฒนาทางอารมณ์ของเรา ช่วยให้เราแบบว่า กล้าเผชิญปัญหา รับมือกับความกังวลได้ดีขึ้น
แสดงว่าแค่ความรู้สึกมั่นใจว่ามีคนคอย support อยู่ข้างหลังก็ช่วยได้เยอะแล้ว
มีส่วนมาก ๆ ครับ เพราะความรู้สึกนั้นมันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงไปได้เยอะเลย
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้ามีการสื่อสารที่เปิดอกกันในบ้านด้วยนะครับ มันก็จะยิ่งสร้างบรรยากาศอุ่น ๆ ที่ทำให้เรากล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ ออกมา
อะฮะ
หรือกล้าที่จะบอกว่า เออไม่ไหวแล้วขอความช่วยเหลือหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ผลที่ตามมาก็คือความรู้สึกเศร้า ความเคว้งขวาง มันก็จะลดลง ความมั่นใจในตัวเองก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีเลยครับ
แล้วพอพูดถึงการสนับสนุนจริง ๆ ในชีวิตประจำวันล่ะคะ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่โตไหมคะ หรือว่าเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ช่วยได้
โอ้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ จากเอกสารอีกชิ้นที่เราดูกันมา เขาก็พูดเรื่องนี้ไว้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ
บางทีเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละครับกลับมีความหมายมาก ๆ เลย
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ลองนึกภาพตามนะครับ วันที่เรากลับบ้านมาเหนื่อยๆจากงาน หรือกำลังรู้สึกแย่ๆท้อ
ค่ะ นึกออกเลยค่ะ
ๆ การมีใครสักคนในครอบครัว แค่เข้ามานั่งข้างๆ รับฟังเราเงียบๆ โดยที่ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบให้คำแนะนำถ้าเรายังไม่ได้ขอ
อืม แค่นั้นก็ดีแล้วนะคะ
ใช่ครับ แค่นี้ก็ช่วยได้มากแล้ว หรืออาจจะเป็นการแสดงออกง่ายๆ อย่างเช่น ช่วยซื้อกับข้าวเข้ามาให้ ถามว่าเหนื่อยไหม มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หรือแค่ช่วยดูแลบรรยากาศในบ้านให้มันสงบสงบ ให้เราได้พักผ่อนอย่างจริงจังเนี่ยครับ คือเป็นการสนับสนุนที่จับต้องได้ แล้วก็มีพลังมากครับ
การรับฟังอย่างเข้าใจหรือ empathy ที่พูดถึงเนี่ยสำคัญจริง ๆ นะคะ บางทีเราก็แค่อยากให้มีคนรับรู้ความรู้สึกเราเฉยๆ ไม่ต้องรีบหาทางแก้ให้ก็ได้
ถูกต้องเลยครับ บางทีการที่เราแค่พูดว่า เข้าใจเลยว่าคงรู้สึกแย่ หรือ โห คงเหนื่อยมากเลยสินะ
ค่ะ
มันเป็นการยืนยันความรู้สึกของอีกฝ่าย หรือ validate นะครับทำให้เขารู้สึกว่า เออ ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ มีคนเข้าใจ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือการสนับสนุนให้คนที่เรารัก หรือเป็นห่วงเนี่ย ซึ่งอาจจะกำลังมีปัญหาสุขภาพจิตอยู่ ได้ไปเจอผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญนะคะ
ครับ การทำแบบนี้มันคือการแสดงความรัก ความห่วงใย แสดงความเข้มแข็งด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือแปลว่าเราอ่อนแอเลย
ค่ะ มีอีกมุมหนึ่งที่ก็น่าสนใจมาก ๆ เหมือนกัน คือผลกระทบต่อตัวคนที่คอยดูแลคอย support คนอื่นเอง อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก แล้วก็มักจะถูกมองข้ามไปง่ายๆ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราทุ่มเทดูแลคนที่เรารัก ซึ่งเขากำลังเปราะบางกำลังมีปัญหาเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะมากนะครับ บางทีเราก็อาจจะเครียดตาม หรือเผลอละเลยความต้องการของตัวเองไปเลย
จริงค่ะ แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงดีคะ ในฐานะคน support
การดูแลตัวเองหรือ self care เนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้ให้การสนับสนุน จึงไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลยครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ
อืม
เพื่อให้เรามีแรง มีพลังพอที่จะเป็นที่พึ่งให้คนที่เรารักได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่แบบช่วยแป๊บเดียวแล้วเราหมดไฟไปซะก่อน
ค่ะ แล้วทำยังไงได้บ้างคะ self care เนี่ย
ก็อย่างเช่น การรู้จักกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม หรือ boundaries นะครับ
การตั้งขอบเขตนี้พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว
จริงครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็อาจจะต้องใจแข็งนิดนึง แต่สิ่งสำคัญคือต้องเตือนตัวเองว่าเราแบกรับทุกอย่างคนเดียวไม่ไหวหรอก
ค่ะ แล้วก็ต้องรู้จักขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง หรือหาเวลาพักผ่อนสั้นๆ ระหว่างวัน
ทำอะไรที่เราผ่อนคลาย และก็อีกอย่างคือ เตือนตัวเองเสมอว่าปัญหาหรือความรู้สึกแย่ๆของคนที่เรารักน่ะ มันไม่ใช่ความผิดของเรา
อืม อันนี้สำคัญเลยค่ะ
ครับ เรามีหน้าที่แค่ช่วยเหลือประคับประคอง ไม่ใช่ไปแก้ไขทุกอย่างให้เขา การคิดแบบนี้จะช่วยป้องกันภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ได้ครับ แล้วเราก็จะเป็นที่พึ่งที่มั่นคงให้เขาได้นาน
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การสนับสนุนจากครอบครัวเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทรงพลังมาก ๆ เลย
ๆ ครับผม
ทั้งในแง่ความรู้สึกข้างในว่าเรามีคนอยู่ข้างๆนะ แล้วก็การแสดงออกจริง ๆ ที่เป็นรูปธรรมด้วย
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยทางใจเลยนะคะ ที่คอยช่วยประคองเราในวันที่เราเซ หรือช่วยเติมพลังในวันที่เราต้องการกำลังใจมาก
ถูกต้องครับ มันเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของสุขภาวะทางใจที่ดีเลยทีเดียว
ๆ ค่ะ
ข้อคิดที่เราอาจจะลองเอาไปใช้ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือลองมองหาช่วงเวลาเล็ก ๆ ในสัปดาห์นี้ดู
ค่ะ
อาจจะเป็นตอนเย็นหลังเลิกงานหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ได้ ลองใช้โอกาสนั้นเชื่อมต่อกับคนในครอบครัวเราอีกครั้ง
ทำอะไรได้บ้างคะง่าย
อาจจะแค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบง่าย ๆ เลยครับ คุยเรื่องทั่วไป เรื่องสัพเพเหระ หรือหากิจกรรมอะไรธรรมดาธรรมดาทำร่วมกัน
ๆ อืม
การเติมพลังใจให้กันแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะเป็นการลงทุนทางความรู้สึกที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งที่เราทำได้เลยนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองหาเวลาเชื่อมต่อกับครอบครัวดูนะคะ อาจจะเป็นพลังใจที่ดีที่สุดของเราก็ได้ค่ะ